เนียนสั้น
เนี่ยสั้นแปลว่าให้ระลึกถึงสิ่งดีสำนึกในสิ่งดี และภาวนาในสิ่งที่ดี
อ๋อ
เขาเรียกว่าคิดดี
ครับ
นะ
ต่อไป
สิงสร้าง
สิงสั้น
สิงสร้างหมายว่ามีการความนำไปปฏิบัตินำไปพัฒพฤติกรรมที่ปฏิบัติไปทางดี
อันนี้วางนี่ก่อนนะ อันนี้ของกินเลย
มีทางที่ตั้งใจ
อันนี้วางที่นี่ก่อนนะ
ประกอบไปทางดีทางกุศลนะ ประกอบไปทางเจริญพรหมวิหารสี่ประกอบทางที่ว่ามีเมตตากรุณาช่วยคนอื่นเพราะว่าสิงสร้างสิงสร้างสิงก็แปลว่าการกระทำ นะทางจีนเนี่ยทำบ่อยๆอย่างนี้กันเนาะก็คือว่าให้คิดบ่อยๆทำบ่อยๆ คือเอาความคิดเราไปทำ นะ
ครับ
จิบซี่หมายว่าต้องรีบทำต้องให้ทำให้ไวไม่ใช่ว่าเดี๋ยวอีก5 ปีกูค่อยมาทำบ้า
เออใช่
มันไม่ได้อันนี้บอกรอกูรวยแล้วค่อยทำ
อ่า
เมื่อเสร็จแต่ลูกมันไม่รวยทันทีทำไมมึงบอกว่ากูทำเลยเวรนี้ให้กูรวยเลย
<laughs> อันนี้คือความคิดทุกคนรวยแล้วค่อยทำ
ไม่ผิดเลย
ใช่
คุณทำไมบอกว่าคุณไม่รีบทำ รีบทำแล้วเราจะได้รวยเลย ไม่ใช่ไปรอว่าให้เรารวยก่อน
ใช่ใช่
เนี่ยนี่คือความอธิษฐานที่ผิดโง่ มันเลยช้า
ต่อไปอากง
เนี่ย
อ่ะอีก
กงเต๋อมีบุญกุศล
กงเตอ บุญกุศลถ้าหากว่าทั้งหมดอากงจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
ตั้งชื่อเลยนะ
ว่า
อ้าวอีจะว่า
อ่า
มิ่ง
มิ่ง
กูเขียนตรงไม่ค่อยเป็นนะ ใช่แบบว่าไอ้
อืม
มิ่งอะมิ่ง
มิ่ง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะนะ
มิ่ง
มิ่ง
มิ่งอะไร
เนี่ยมิ่งก็คือชีวิตอะชีวิต
ชีวิต
เหี่ยว คือ มีอะไร
ชีวิตมีความสุข
จะเอาความสุขก็ได้
มีปิติ
เนี่ย
มี
มิ่งเหี่ยว ต้องการให้ลูกหลานดี
อยู่ดีอะอากงตาม
บางคนที่บอกว่า
อากงไหม
อีตัวเอียทำตรงนี้เสร็จอะ เวชีวิตดีมีลูกหลานดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เราสมหวัง
ที่อยู่ที่เราตัวไทยเนี่ยที่เราจะใส่อะไร สมมติว่าตัวไทยเองอยากว่าให
สมหวัง สำเร็จ้
มึงสำเร็จ
เฉิ
มิ่งเหยาอยู่อี้
นกงมา อยู่อี้ อะไร
ใช่ไหม ซิง เหยา ช้างเลอ มีความสุขตลอดกัน
ว้าว
อันนี้ชีวิตมี
มีความสมหวังมีความ
สมหวัง
สมตามที่เราอธิษฐาน
ที่
สมมติว่าเราอธิษฐานจะให้ลูกให้ลูกหลานเราดีก็ได้ดีเองจะลูกให้ลูกคนนี้ดีได้ดีเองจะให้มึงมีเงินทองก็ได้เห็นไหมเห็นไหม คืออันนี้สุดแต่คุณจะไปอธิษฐาน เนี่ย
ครับ
ทีนี้ปั๊บพอมีอันนี้อียังซินเหยาช้างเลอช้างเลอนี่สำคัญเลย คือมีความปิติสุขอยู่ตลอดเวลา
ใช่
เขาใช้คำว่าปิติสุข
เมื่อไหร่ถ้าคิดจะสร้างกุศลคิดจะทำแต่สิ่งดีๆมีความสุขมาก
เขาปิติสุข มีความปฏิสุข
ค่ะ
ปิติสุข
อืม
ให้ถูกเวลาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันจะเกิดผลคือกงเต็ก
嗯
พอไอ้กงเต็กนี่จะกลายเป็นเหตุละ
嗯嗯嗯
เหตุของสองตัวนี้ละ
嗯
คุณ
อ๋อ
มีกุศลบุญกุศลเยอะ
嗯
กงเต็กบ่อเหรียญ
嗯嗯，
ชีวิตคุณก็จะ
เลย
จะมีอยู่ที่อืม
มีอะไรสมหวัง
อืม
อืม
อ่า
เดี๋ยว
คิดอะไรก็สมหวังขออะไรก็สมหวัง
น้ำก็ฉางเลิก
คุณมีสมหวังมันก็ จิตใจมีความสุขอยู่ตลอดเวลาปิติ
อ่า ใช่ ใช่
อ่าใช่กงเต็ก
อืม อากงครับเมื่อกี้ผมไม่ทันอะถ้ามีอันนี้อะไรนะอากงไอ้ตรง
ใช่นี่
เนียนเนี่ยเนียนสั้น
คือสร้างความ
เนซานนี่คือ
เนียนน่ะตัวเนียนมึงรู้ยังไงแปลอย่างกูบอกว่าจิตสำนึกไง
อ๋อมีจุดสอง
มีความสำนึกมีความภาวนามีความระลึกมีความ
อืม อืม
ภาวนาบ่อยๆว่าอยากจะทำ
อ่า
อ๋อ
ตัวเหนียม
พอมาตัว
เหนียมนี่ในตัวปฏิบัติ
อ๋อ
สิง
สิง
คือปฏิบัติ
ปฏิบัติบ่อยๆอ๋อ
เอาความคิดเราไปปฏิบัติ
อ๋อนี่ความคิดปฏิบัติ
ความคิดที่ดีไม่ภาษาไทยกูเขียนให้มึงเลยหมดเรื่อง เขาเรียกว่ามี
อ๋อ
มอมา มีความ คิด คิ
ดี
ดดี
อืม เราปฏิ
ตัวหนังสืออากงส่วย
บ อยๆบ่อยๆนะมีความคิดดีบ่อยๆ
อ่าครับ อืม
จง
จง
ต้อง นำ
ทำ อ๋อ
ไป ทำ บ่อยๆ
อ๋อ
บ่อยๆสม่ำเสมอ
อ่า อืมครับ
ตลอด การ นะ
ครับต่อไปข้อที่สาม
จะ เกิด เป็นผล บุญ กุศล
สอน
ยิ่งใหญ่ ใส่ลงไป นะ
อืมข้อที่สี่
จะส่งผล ให้ ทำ สิ่งใด ก็ สมหวัง ทุกๆอย่าง ทุกๆอย่าง
สำเร็จไหม
สำเร็จสมหวัง
เฉินกง
สำเร็จโอ้สำเร็จ
สำเร็จ
แม่อาม่า มาพอดี
<laughs>
<laughs> เก่ง
สำเร็จ
นี่มาอาม่ากับอากงต้องช่วยกันเนาะ <laughs> อาม่าอากงช่วยกันจะได้สมบูรณ์เลย
ไม่ อากง เนี่ย
นะ
พูดชี้แนะ
เดี๋ยวจะได้ สมหวังสำเร็จใช่ไหม
ครับ
ก็นะ
ชีวิตเมื่อกี้
ก็จะ ก็นะก็ส่ง ชีวิต ใช่ไหม
มี
ให้มี ความสุข ปิติ ปิติใช่ไหมใช่ไหมไอติใช่ไหม
อ่า
ปิติตลอด
ตลอดกาล
การและนาน ตลอดการ
กาลนาน
อะไรอย่างนี้ไป ตลอด
ตลอด
การเราการคือตลอดเวลา
อ๋อตลอดการ
เวลา
ตัวนี้คือการตัวนี้ เฮ้
จะเกิดผลบุญ
จะเกิดผลเป็น
บน ม
กุศล
ผลกุศีลยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ ตัว <laughs> ตัวหนังสือเขียน
ส่งผลไป
ที
จะส่งให้จะส่งผล
ส่ง
่
ให้ทำสิ่งใด
ให้ มีความ
มีความปิ
มี จะ ทำ สำเร็จใช่ไหม
ก
ที่เขาอ่านดูชีวิตได้เกิด
็
จ
พระ
ตรงนี้
สมหวังเหรอ
ะสมหวังสำเร็จ
นั่นด้วยนะ
สำเร็จ
อ๋อ
แล้วก็ชีวิตมีชีวิต
ก็ ส่งชีวิตให้มีความ
วิทย์ ให้มี
ความ
สุข
ความสุข
สุข
ปิติ
ปิติตลอด
ปิ ติ
ตลอด
เวลา
ตลอด
กาล
จะตลอดเวลา
ตลอดอ่า อ๋อ
นั่นเนี่ย
โอ้อันนี้
อังแล้วปลอดภัย
ปลอดภัยเพลงอังเพลงอังอืม
เพลงอัง เพลงอังนี่เลิก
ความสุขนะเลย
เลิก
โอ้โหของดีเยี่ยมเลยนะ
<laughs> ก็ไม่เยี่ยมเลย
อย่าเลยขอไว้เลย
<laughs>
เลิก
อืม
เลิกทำไมต้องลากยาวเพราะว่ามีความสุขอย่างยั่งยืนนะ ยูอี้นี่สร้างไว้ว่าสิ่งดีสิ่งดี นี่คง แปลว่าความดีคงแปลว่า สิ่งที่สำเร็จสิ่งที่อะไรต่างๆใช่ไหมนี่เต๋อ บุญกุศล เขาเรียกว่า
กงเต๋อเหรอ
ตัว กองบุญกุศลเขาเรียกว่าธรรมะก็ได้นะ เข้าใจ ภาษาจีน กงเต๋อ
บองเขียนตัวหนังสือเก็บ
ยูอี้สั้น
อืม
อยู่อี้สั้นกง
โอ้ยเดี๋ยว
อันเลอ
เต๋อ
แต่เออ
เต้าผูผูเต้าอ๋อสาธุ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้